บ่าวเปา อิหยัง อยากรวยคือหมู่เพิ่นบ่
โอ้ย ถามคือผีบ้าสิ ผู้ใดสิบ่อยากรวย สร้างว่าสิ
จักแล้ว
รวยมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ได้ เจ้าข่อยแฮงอยากรวยคักตัวเดี๋ยวนี้
เอา อีหยังคือสิรวยมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เอา คันคนสิรวยมันเฮ็ดถ่ามื้อใดมื้อนั้นมื้อนี้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ รวยเลย
เห็นบ่ คันแต่มันบ่เคยซื้อลอตเตอรี่จักเทื่อ ไปซื้อมื้อเดียว เออ ก็คือจังได้ 6 ล้าน 12 ล้านพุ้น
เออ เฮ็ดจังได๋เจ้าคือสิรวยได้
เพราะว่าสิซื้อเลขนี่แหล้ว
ซื้อเลข
เออ
เลขจังได๋มื้ออื่นมื้อฮื้อมันบ่ได้ออกมื้ออื่นมื้อฮื้อแหม
มื้ออื่นมื้อฮื้อข่อยเริ่มนอนฝันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปแล้ว
เดี๋ยว นึกว่าสิฮอดมื้อเก็ง จะว่าสมุดเบิดเล่มพอดีข่อยว่า
บ่เก็งแนวข่อย ข่อยบ่เก็ง
บ่
สิไปเก็งให้หยัง มันปวดสมอง คันตั้งใจว่าสิซื้อตัวนี้หาซื้อให้มันได้ซั่น
บ่ เออ บ่ต้องเก็งแล้ว
ข่อยคิดว่าข่อยสิถืกเลขอยู่เด้
อุ้ย คิดว่า
เออ คิดว่าอยู่นี่
คิดว่ามันอีจนเฒ่าแล้วมันได้ถืกอยู่
จักเดี๋ยวหาข่อยถืกมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮ็ดจังได๋ เอา หาข่อย
มื้ออื่นมื้อฮื้อมันบ่ได้เลข บ่ได้ออกมื้อ
เอ้ย อื่นมื้อฮื้อ ถืกวันที่ 1 อะ
ถืกวันที่ 1
16 อะ 16 อะ 16 อะ หาข่อยถืก 16 เฮ็ดจังได๋
แต่เว้านี่ก็เว้าเต็งเว้าโตดไปทั่วทีปทั่วแดน
ว้าย คนเฮามันต้องมีคำว่า จังได๋ล่ะ เขาเอิ้นว่าความฝัน
เออ
ความอยากได้นะ หมายถึงว่า เออ คือฝันแล้วก็อยากให้มันเป็นจริงอะนะ
ไม่อยากเป็นคนเฒ่าๆคือเขาซะบ่ ฮะ
คันเฒ่าแล้วมันรวย ข้อยก็สิเฒ่าอยู่นั่นล่ะ ข้อยสิฮอดดำพุ้นละ
บ่แม่น
อิหยังอะ
เฮาบ่ได้มาสายเฒ่า
เฒ่าบ่เฒ่าก็ซ่างดอก ข้อยอยากรวย
คือกันนะ เดี๋ยวฝากถึงแน่ ฝากถึงพี่น้องค่ะ อันฝากถึงคนที่มาจ้างข่อยโปรโมทเว็บพนันเนี่ยเด้อ ข่อยบ่ได้รับเด้อค่ะ ให้เงินแบบดีนะพี่น้อง เออ โพสต์ที่ยังเพิ่นว่าสามโพสต์ 5,000 เพิ่นว่า อู้ย
กะซ่าง
แต่ว่าข่อยบ่ได้รับเด้อ
มันบ่คุ้ม น้อยหนึ่งกะทีตรวจสอบ นั่น บ่าวเปาสาวนุ่น ไปรับการพนงพนัน ออนลงออนไลน์
เออ บ่ได้รับเด้อพี่น้องค่ะฝากไว้ตรงนี้ล่ะ
มานี่
เออ
ปรับอีก ตัดลำพังว่าสิซื้อข้าวกินนี่ก็
อันแล้วก็ฝากอีกแน่เด้อค่ะ ฝากถึงอันคนที่มาเม้นแหม เขาจะเอาเว็บพนันมาแปะใต้คลิปเฮาแหม แบบว่า
มาจับผู้นั้นที่ล่ะ สิมาจับข่อย
บ่ เฮาบ่ได้อนุญาตเด้อพี่น้องค่ะ อย่าเฮ็ดอีกเด้อ บัดนี้ฝากไว้เด้อค่ะ นี่ล่ะ บ่ได้ ข่อยขี้คร้านไปไล่ลบแหม บ่แม่นหยังดอก ซึ่งแบบว่าหาลางเทื่อโดนๆ โดนๆ ข่อยจังไปเปิดเห็นคลิป
นะ
เอาสายเข้าแล้วบาดนี้ โอ้ย
ผู้ใดอีก
เอาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ฮัลโหล